อาจารย์ขาอ่าอาจารย์ครับมีคนถามมาอีกแล้วบอกว่า เอ่อทำอย่างไรคะ ที่หนูจะประสบความสำเร็จในการทำงานโอ้ อันนี้ตอบไปหลายคลิปแล้ว นะครับ แต่เข้าใจเขานะที่เขาถามเนี่ย ย้อนกลับไปดูหลายคลิปเลยแต่คลิปนี้บอกเพิ่มเติม อันหนึ่งที่สำคัญสำคัญมากก็คือสติ การที่เราทำงานแล้วประสบความสำเร็จคือการใช้สติ อีกอันหนึ่งก็คือการควบคุมอารมณ์ อืม สติและการควบคุมอารมณ์ตัวนี้สำคัญมากในการที่คุณจะทำงานแล้วประสบความสำเร็จอ่ะเรามาดูก่อน สตินี่เป็นยังไงอ่ะสติคือการที่เราทำไมครับ สติคือการรู้ตัว สติคือการรู้ตัว ทำอะไรให้เรารู้ตลอดเช่นเราพูดผิดพูดถูกให้เรารู้ พูดผิดไม่ใช่ปัญหาแต่ต้องมีสติในการเรียกคืนกลับมาและแก้ไขสิ่งที่คุณพูดให้ถูกต้องอันนี้เรียกว่ามีสติ เราต้องบอกเลยว่าเราเจอคนทำงานเนี่ยเยอะแยะแต่ส่วนหนึ่งก็คือ ไม่ได้ส่วนหนึ่งแหละส่วนเยอะแยะแหละก็คือ ไม่มีสติ ไม่มีสติเป็นยังไงคือไม่รู้ตัว ทำอะไรไปบางทีก็ไม่รู้ตัวพูดผิดก็ไม่รู้ตัว นะครับเช่นพูดหกสิบคูณคูณหกสิบ ไม่รู้ตัวต้องพูดเป็นหกสิบคูณหกอย่างเงี้ย ที่ถูกคือหกสิบคูณหกแต่ไม่รู้ตัวพูดเป็นหกสิบคูณหกสิบ เพราะฉะนั้น มันส่งผลยังไงล่ะมันส่งผลให้คุณทำงานแล้วมันก็ผิดพลาด เพราะฉะนั้นการมีสติเป็นเรื่องสำคัญนะครับมีสติในทุกๆเรื่องฝึกนะครับ เดินก้าวซ้ายก็รู้ว่าคุณกำลังเดินก้าวซ้ายกินข้าวกำลังเคี้ยวก็ต้องรู้ว่ากำลังเคี้ยวกำลังเสียใจก็ต้องรู้ว่ากำลังเสียใจและควบคุมให้มันกลับมาเป็นเรื่องของความดีใจหรืออารมณ์ดีให้ได้ ส่วนต่อมาคือการควบคุมอารมณ์จำไว้นะครับมนุษย์หลายคน คนในของเราในที่เราเจอกันเยอะแยะเนี่ย ก็ขาดการควบคุมอารมณ์นะครับเราจะเห็นเด็กวัยรุ่นตีกันเราจะเห็นผัวเมียทะเลาะกันนะครับนั่นก็คือการใช้ สติและการควบคุมอารมณ์แต่หลักๆคือมันมาคู่กัน และอย่าลืมว่าเมื่อเราใช้สติไปแล้วเราต้องควบคุมมันให้ได้ด้วย โดยการเอาสติมาข่มอารมณ์ให้มันอยู่ อันมนุษย์นะครับไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนถ้าคุณขาดสองข้อนี้คือสติและอารมณ์นะครับทำงานยังไงมันก็ไม่สำเร็จ เพราะอะไร ก็เพราะว่า มันจะทำให้ไม่มีใครอยากทำงานกับคุณและไม่มีใครอยู่กับคุณได้เพราะสติและอารมณ์เพราะฉะนั้นสำคัญมากคือควบคุมสติเอาสติมาคุมอารมณ์เพราะฉะนั้นอารมณ์ นะครับรู้ตัวว่ากำลังมีอารมณ์อะไร ก็กรุณาที่ควบคุมมันให้ได้ อย่าถึงขั้นลงไม้ลงมือนะครับมนุษย์ไม่ได้บอกให้คุณโกรธไม่ได้ทุกคนโกรธได้ผมก็โกรธ โกรธแต่เมื่อโกรธแล้วรู้และพอ รู้ว่าแค่ไหนพอนั่นแหละคือการควบคุมอารมณ์แล้วหยุดมัน โกรธโกรธได้นะแต่รู้และหยุดมันให้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีสติคุณก็จะควบคุมอารมณ์ได้นะครับเมื่อคุณควบคุมอารมณ์ได้คุณก็จะกลับมีสติอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นสติและอารมณ์นะฮะสติและอารมณ์ท่องไว้ จำให้แม่นเก่งแค่ไหน ความสามารถมีแค่ไหนแต่ถ้าสติแตกอารมณ์ระเบิด สติแตกบ่อยๆอารมณ์ระเบิดบ่อยๆไม่มีใคร อยากทำงานกับเราอ่าเพราะฉะนั้นสองข้อนี้ฝากเอาไว้เนาะสติและอารมณ์เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการทำงานประสบความสำเร็จมีเยอะแต่สองข้ออันหนึ่งที่จำเป็นก็คือสติและการควบคุมอารมณ์ ขอให้ทุกคนมีสติและควบคุมอารมณ์ให้ได้วันนี้ วันอะไรนะวันนี้วันอังคาร นะครับควบคุมสติและอารมณ์ให้ได้นะครับแล้วชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จจ้า